หายหาย สวัสดี สวัสดี ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชม ลูกเพจ ลูกช่องที่เคารพ ตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับช่อง Niyari แลฝันหวานกับรายการเล่าให้ฟังแลฝันหวานช่วงนิยายสีชมพู ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีฝ่า แต่ก่อนอื่น ที่จะไม่ให้ทุกคนลืมเลยก็คือ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของ Niyari ด้วยนะคะ ก็ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเข้าเรื่องเลยนะเนาะ กับเรื่องที่มีชื่อว่า
The Challenger Gang สูตรรักจับหัวใจคุณชายเย็นชา ตอนที่ 19 บอกฉันมาสิว่าเธอเป็นใคร คุณนายปาร์คถามเสียงเหี้ยม เมื่อให้ลูกสมุนจับฮานยูอินตัวปลอมไว้ได้ หนูชื่อฮานยูอินไงคะคุณป้า คุณป้าจำหนูไม่ได้เหรอคะ มีรีพยายามโกหก นี่เธอนึกว่าฉันโง่หรือไงฮะ ถึงได้กล้ามาโกหกฉันน่ะ แล้วเธอคิดว่าฉันเชื่อคำโกหกของเธอไหม คุณนายปาร์คตวาดลั่น ฉันให้โอกาสเธออีกครั้งนะ บอกฉันมาว่าเธอเป็นใคร เห็นแววตาคุณนายปาร์คแล้วมีรีชักกลัว หนูชื่อมีรีค่ะ เธอยอมรับสารภาพ แล้วทำไมเธอถึงกล้าปลอมตัวมาหลอกพวกเราด้วยฮะ คือหนูทุกคนจ้างมาค่ะ มีรีสารภาพทันที ใคร ฮานยูอินค่ะ คุณหนูฮานยูอินค่ะ เธอชื่อฮานยูอิน มีรีรีบตอบ ซึ่งคุณนายปาร์คเดาไว้แล้วว่าจะต้องมีเรื่องแบบนี้ แน่ใจนะว่าไม่ได้โกหกฉันน่ะ แน่ใจค่ะ คุณหนูฮานยูอินจ้างหนูปลอมตัวมาเป็นเธอ ให้มาออกเดทกับคุณชายปาร์คค่ะ มีรีเล่าให้ฟังทุกอย่างยังไม่กล้าปิดบัง พอเห็นท่าทางคุณนายปาร์คแล้ว น่ากลัวจริงๆ แล้วตอนนี้หนูยูอินอยู่ที่ไหน ไม่ทราบค่ะ ไม่ทราบเลยค่ะ พอเธอติดต่อกับฉันด้วยมือถือ เคยเจอกันแค่ครั้งสองครั้งเองค่ะ คุณนายปาร์คพยักหน้า งั้นแสดงว่าหนูยูอินนั้นอยู่ที่เกาหลีเรียบร้อยแล้ว แล้วเธอรู้ไหม ว่าโทษของการที่กล้ารองดีกับคนอย่างฉันเนี่ย มันต้องโดนกับอะไรบ้างฮะ คุณนายปาร์คคู อย่าทำอะไรหนูเลยนะคะหนูขอโทษต่อไปหนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ หนูไม่กล้ามายุ่งกับใครอีกแล้วค่ะ มีรีเริ่มกลัวเพราะคุณนายปาร์คน่าจะโหใช้ได้ไม่อย่างนั้นจะคุมลูกน้องตั้งมากตั้งมาย ไม่อยู่ได้ยังไงกัน ก็ได้ นี่ฉันเห็นแกว่าเธอยอมรับสารภาพทุกอย่างนะ ฉันจะยอมปล่อยเธอไปก็ได้ แต่อย่ากลับมาสร้างเรื่องวุ่นวายอะไรให้กับฉันเอง ไม่อย่างนั้นฉันไม่เอาเธอไว้แน่ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขณะที่ฝั่งคุณนายปาร์คเคลียร์กับยูอินตัวปลอมอยู่ อีกฝั่งของงานก็มีเสียงผู้คนวีดว้ายกันขึ้นมา <laughs> นี่แน่นี่แน่ โซริมหัวเราะอย่างสะใจที่คุณนายปาร์คจอมบงการหน้าแตกดังเพร่งเพราะลูกชายตัวแสบทำทุกอย่างพังทลายไม่เป็นท่าสมน้ำหน้าอยากบงการชีวิตคนอื่นดีนัก กรรมตามสนองแล้วไหมล่ะ <laughs> โซริมยิ้มเจ้าเร่ห์มีความคิดบางอย่างผุดขึ้นในหัวใหญ่คุณนายปาร์คจอมบงการอยากพังร้านเค้กฉันดีนักใช่ไหมคราวนี้ฉันขอพังงานเธอบ้างแล้วกันละ นะ <laughs> โซริมเปลี่ยนวิกฤตของคุณนายปาร์คให้เป็นโอกาสของตัวเองเธอเดินตรงไปที่ชั้นเค้กขนาดใหญ่ที่ตั้งรวมกันอยู่กลางโต๊ะอาหารสำหรับเลี้ยงแขกที่มาร่วมงาน ขอฉันเอาคืนบ้างนะคะ คุณนายปาร์ค <laughs> ว่าแล้วโซริมก็ขยุ้มเค้กปาใส่แขกที่อยู่ในงานทุกคนวิดว้ายตกใจวิ่งหนีก้อนเค้กกันโกลาหล เฮ้ย
ว้าย
เฮ้ย พับพับพับ พับ <laughs> นี่แน่ เค้กหลายชิ้นลอยละลิ้วโดนแขกเลอะเทอะไปด้วยฝีมือของโซริมคุณนายปาร์คโมโหเดือดเลือดขึ้นหน้าเพิ่งจะเคลียร์ยายมีรีตัวแสบที่รับจ้างปลอมตัวมาปั่นหัวลูกชายเธอเสร็จก็ต้องมาเคลียร์กับยายบ้า ที่ไหนก็ไม่รู้อาละวาดปาเค้กใส่ในงานของเธอ ใครก็ได้จับยีตัวแสบนั่นมานี่เดี๋ยวนี้ คุณนายปาร์คสั่งให้ลูกสมุนจับตัวของโซริมเอาไว้ลูกสมุนของเธอวิ่งตรงกูเข้ามาตามคำสั่งทันที ผลัก บาทาของโซริมเหยียบเข้าที่ยอดอกของลูกสมุนคุณนายปาร์คจนหน้าหงาย คิดจะจับฉันเหรอฮะไม่มีทางซะหรอกนี่ลูกศิษย์ คูโมเน่ชนะ ฮึ โซริมประกาศศักดาคุณนายปาร์คเห็นลูกน้องที่กระเด็นออกมาแต่ละคนแล้วก็อารมณ์เสีย ใครก็ได้จัดการยายคนนี้ให้แม่ที เมื่อเห็นลูกน้องไม่ได้เรื่องเจ้าแม่ปาร์คหันไปขอร้องสามหนุ่มที่ยืนอยู่ข้างๆคังโฮเซดูเหมือนจะ ขยับตัวก่อนคนอื่น เขาตรงดิ่งเข้ามาจัดการยายตัวแสบที่อาละวาดจนผู้คนแตกตื่นไปหมด พับ พึบ ปึ้ง โฮเซออกแรงไม่เท่าไหร่ก็สามารถล็อกยายตัวแสบตัวป่วนให้อยู่ในอ้อมแขนเขาได้ ปล่อยนะ ปล่อยฉันนะไอ้บ้า โซริมโวยวายเก่งนักไม่ใช่เหรอ เฮ้อ เก่งนักก็หาทางหลุดไปเองสิ โฮเซทำเสียงเหี้ยมโซริมดิ้นรนแต่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะหลุดออกจากอ้อมแขน แข็งแรงของโฮเซได้เธอจึงใช้กลเม็ดเด็ด เผยท่าไม้ตายใช้ปากงับลงเข้าที่แขนของเขาเต็มๆ โอ๊ย โฮเซร้องเสียงหลงไม่คิดว่าจะโดนยายบ้า นี่งับเป็นหมาบ้าเลยโซริมใช้จังหวะที่เขาไม่ทันระวังตัวจับโฮเซทุ่มลงไปนอนกับพื้น ผลัก ฮึ วิชาป้องกันตัวของฉันก็มีนิยะ โซริมเยาะเย้ย ก่อนจะใช้ความเร็วกระโดดหนีไปโฮเซที่นอนแอ้งแม้งอยู่กับพื้นโกรธจนตัวสั่น อย่าให้ฉันเจอเธอนะอีตัวแสบ เธอได้เจอดีแน่ โฮเซตะโกนตามหลังทั้งโกรธทั้งอายที่โดนโซริมจับทุ่มลงไปนอนกับพื้นมันเสียหน้าของโฮเซแก๊งชาเลนเจอร์ชะมัดที่โดนผู้หญิงจับทุ่มไม่เป็นท่าแบบนี้ หลังจากที่เคลียร์ทุกอย่างเข้าใจดีแล้วฮุนซูและนายยังกลับมาที่คฤหาสน์ตระกูลปาร์คทุกอย่างสงบราบเรียบเหมือนพายุร้ายผ่านพ้นไปเขารีบพานายังเดินเข้าไปในบ้านเพราะคิดว่าทุกอย่าง ทุกคนคงลงตัว กันหมดแล้วอยู่ที่นั่น และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเมื่อแม่และเพื่อนของเขานั่งหน้าบึ้งอยู่ในห้องรับแขกโดยเฉพาะคนแรกใบหน้าที่บึ้งตึงจนจะแตกอยู่แล้ว มันเกิดอะไรขึ้นครับ คุณซูถามเสียงอ่อยพานายังมายืนอยู่ต่อหน้าทุกคนในห้อง แกยังกล้ากลับมาที่นี่อีกเหรอปาคุณซู คุณนายปาร์คพูดเสียงเข้ม คุณซูรู้ว่าตอนนี้แม่กำลังโกรธเขาจึงได้แต่ก้มหน้านิ่ง แกรู้ไหมว่าเรื่องที่แกก่อขึ้นวันนี้มันทำให้ทุกคน และคนอื่นๆเขาวุ่นวายกันแค่ไหนฮะ ผมขอโทษครับแม่เขาสำนึกผิด ไม่มีคำแก้ตัวใดๆคุณนายปาร์คถอนหายใจอย่างหนักหน่วงเหนื่อยหน่ายเหลือเกินกับเรื่องราวพวกนี้ ถ้าแกอยากขอโทษฉันจริงๆนะไปตามหายูอินตัวจริงให้เจอ แล้วก็มั่นหมายกับเขาซะ คุณนายปาร์คยิ่งคำขาด แม่ครับ ทำไมแกมีปัญหาอะไร ไหนแกบอกว่าอยากขอโทษฉันไง ถ้าอยากขอโทษฉันแกก็ทำสิ่งที่ฉันต้องการสิ คุณนายปาร์คโกรธจนจะกินหัวทุกคนได้อยู่แล้ว ผมคงทำแบบนั้นไม่ได้หรอกครับแม่เพราะผมไม่ได้รักฮานยูอินผมมีผู้หญิงที่รักของผมอยู่แล้ว คุณซูเหลือบตามองนายยัง ที่ยืนก้มหน้านิ่งอยู่ข้างๆนี่แกอย่าบอกฉันนะ ว่าแกรักไอ้เด็กกระโปโรนี่อ่ะ คุณนายปาร์คมองตามสายตาลูกชายแล้วก็เชื่อว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ ผมขอโทษครับแม่ ผมพยายามแล้ว แต่ผมรักนายยังจนได้ครับแม่ คุณนายปาร์คลมแทบใส่เมื่อได้ฟังคำตอบจากลูกชาย ตรงข้ามกับสามหนุ่มที่นั่งอยู่ใกล้ๆ อินซุนอูจินหันมามองหน้ากันแล้วยิ้มอย่างผู้ชนะ ในขณะที่โฮเซนั้นหน้าซีดเผือดเหลือ2 นิ้ว เพราะตัวเองแพ้พนัน คุณนายปาร์คถอนหายใจอย่างละอา แล้วฮานยูอินล่ะ แกจะทำยังไง ฉันจะกลับไปบอกพ่อเขายังไง กับเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นฮะ ผมว่าเขาก็คงไม่อยากจะมั่นกับผมหรอก ไม่อย่างนั้น เขาคงไม่ให้คนอื่นปลอมตัวมาแทนเขาหรอกครับแม่ เหตุผลของคุณซูทำให้คุณนายปาร์คเถียงไม่ออก คุณซูดึงนายยังเข้า มาใกล้ๆ พังคุกเข่าพร้อมกันต่อหน้าคุณนายปาร์ค ทุกคน มองเขาอย่างตกใจ แม้แต่คุณนายปาร์คเอง เธอไม่คิดว่าคุณซูจะทำแบบนี้ ตั้งแต่เด็กจนโต คุณซูไม่เคยยอมก้มหัวให้ใคร อย่าว่าแต่คนอื่นเลย ขนาดเธอเป็นแม่ คุณซูยังไม่เคยก้มหัว ถ้าไม่บังคับกันจริงจัง แต่วันนี้ลูกชายของเธอคุกเข่าต่อหน้าทุกคนเสียด้วย ที่ผ่านมาผมตามใจแม่ตลอด ไม่ว่าจะบังคับอะไรผมก็ทำให้ทุกอย่าง ผมรู้ว่าแม่หวังดีกับผม แต่แม่ครับ ครั้งนี้ผมอยากจะขออะไรแม่สักอย่าง ผมขอทำตามหัวใจตัวเอง ได้ไหมครับ ให้ผมได้รักคนที่ผมอยากรัก ขอร้องละครับแม่ คุณซูลงทุนขอร้องคุณนายปาร์ค แกทำอะไรของแกคุณซู คุณนายปาร์คลุกพรวด แปลกใจที่ลูกชายยอมทำแบบนี้ เหมือนไม่ใช่ปาร์คคุณซูผู้เย่อหยิ่งเย็นชา ขอร้องละครับแม่ สามหนุ่มลงมานั่งคุกเข่าขอร้องคุณนายปาร์คช่วยคุณซูอีกสามแรง นี่พวกเธออย่าทำแบบนี้นะ คุณนายปาร์คดุเมื่อโดนกดดันจากแก๊งชาเลนเจอร์ แต่ทุกคนก็ยังนั่งคุกเข่า ไม่ยอมลุกไปไหน นะครับแม่ ผมขอร้อง คุณซูอ้อนวอน คุณนายปาร์คมองลูกชายสลับกับมองนายยัง เธอรับไม่ได้จริงๆ อย่ามากดดันฉันด้วยวิธีนี้นะปาร์คคุณซู ฉันรับไม่ได้หรอก ที่แกจะรับผู้หญิงธรรมดาคนนี้ เขาไม่มีอะไรเหมาะสมกับแกสักอย่างเลยนะ คุณนายปาร์คมองเหยียด เห็นใจพวกเขาเถอะครับ คุณแม่ พวกเราขอร้อง โฮเซขอร้องอีกที ไม่ห่วงว่าตัวเองจะแพ้พนัน เพื่อความสุขของเพื่อนแล้ว แพ้พนันแค่นี้ไม่มีปัญหาหรอก ให้มันมีศักดิ์ศรีหน่อยได้ไหม นี่พวกเธอยอมคุกเข่าขอร้องฉันเพื่อผู้หญิงคนนี้เหรอ แทนที่จะเห็นใจ คุณนายปาร์คกลับโกรธเป็นสองเท่า เมื่อเห็นทุกคนให้ความสำคัญกับนายยังจนกล้ามางัดข้อกับเธอ ฉันรู้ค่ะ ว่าคุณไม่ชอบหน้าฉัน และฉันก็ไม่ขอร้องให้คุณมาชอบฉัน แต่ฉันอยากจะขอพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าฉันทำทุกอย่าง ได้อย่างที่คุณต้องการ นายยังออกโรงบ้าง หลังจากที่ปล่อยให้แก๊งชาเลนเจอร์ โซโร่อยู่นาน ฮะ พิสูจน์ตัวเอง <laughs> พิสูจน์ตัวเองสำหรับอะไรเหรอคิมนายัง ฉันถามเธอหน่อยสิ ว่าคนอย่างเธอมีอะไรเทียบกับฮานยูอินได้ ฮะ แค่ฐานะครอบครัวก็แตกต่างกันลิบลับแล้ว คุณนายปาร์คดูถูก ถ้าเรื่องฐานะ ฉันคงสู้ลูกสาวประธานฮานไม่ได้หรอกค่ะ แต่ถ้าเรื่องความรัก ฉันเชื่อว่าฉันรักลูกชายของคุณได้ไม่น้อยกว่าผู้หญิงคนไหนในโลกนี้ แก๊งชาเลนเจอร์อยากจะปรบมือให้ความกล้าหาญของใหญ่ตัวแสบนี่จริงๆ กล้ามาก กล้าต่อปากต่อคำกับเจ้าแม่ปาร์ค ความรักเหรอ เธอรู้จักมันดีสักแค่ไหนกัน ถึงกล้ามาบอกว่ารักลูกชายฉัน ถ้าปาร์คฮุนซู ไม่ได้เป็นคุณชายตระกูลปาร์ค ไม่ได้มีเงินทองร่ำรวยอะไรอย่างที่เธอเห็น เธอจะยังรักอยู่ไหมล่ะ คุณนายปาร์คเหยียดปาก เอะอะก็เอาความรักมาอ้าง เธอ จะรู้ดีมาจากไหน กันฮึคิมนายัง คุณนายปาร์คคิดในใจ ถ้าเป็นคนที่ฉันรัก ต่อให้เขาเป็นใคร ต่ำต้อยสักแค่ไหน ฉันก็จะรักค่ะ นายยังตอบฉะฉาน คุณซูอยากจะกระโดดกอดยายตัวแสบนี่จริงๆ คุณนายปาร์คถึงกระรอบยิ้มกับคำตอบของเธอ แต่ก็รีบตีหน้าตาย กลัวคนอื่นจะรู้ว่าเธอพอใจกับคำตอบของนายยังสักแค่ไหน อ๋อ <laughs> ถ้าอย่างนั้น ก็จงฟังนะ ปาร์คฮุนซู ต่อไปนี้เชิญแกออกจากบ้านตระกูลปาร์ค แม่ครับ คุณซูโวยวายสวนขึ้นมาทั้งที่คุณนายปาร์คยังพูดไม่จบ ประโยค เขายอมลงทุนขนาดนี้แล้ว แม่ยังจะเอาอะไรกับเขานักหนาเนี่ย ถ้าฉันออกไปจากชีวิตของลูกชายคุณ คุณจะไม่ไล่เขาออกจากบ้านใช่ไหมคะ นายยังได้พูดแทรกเหมือนกัน เธอไม่อยากให้เขาต้องมาลำบากเพราะเธอ คุณแม่ครับ ผมว่าใจเย็นๆกันก่อนดีกว่าไหมครับ สามหนุ่มพยายามเกลี้ยกล่อม คุณนายปาร์คนิ่งเงียบ คุณซูค่อยๆดึงนายยังลุกขึ้น และสามหนุ่มก็ยืนตาม ถ้าแม่ตัดสินใจทุกอย่างแบบนั้น เราก็เคารพในการตัดสินใจของแม่ครับ คุณซูโค้งคำนับคุณนายปาร์คเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะดึงมือนายยังเดินตรงไปที่ประตู เขาไม่อยากอ้อนวอนอะไรทั้งสิ้น ในเมื่อทำทุกอย่างแล้ว ตามสัญญาที่แม่ต้องการแล้ว แม่ของเขาก็ยังทำแบบนี้กับเขา เขาก็ไม่คิดจะอยู่เพื่อรักษาสัญญาเหมือนกัน นี่ ฟังฉันให้จบก่อนได้ไหมแล้วค่อยมาโวยวายกันเนี่ยฮะ คุณนายปาร์คพูดเสียงดุคุณซูหันกลับมามอง ฉันบอกให้แกออกจากบ้านตระกูลปาร์คไปเพื่อไปตามหาฮานยูอินตัวจริงต่างหากล่ะกลับมาให้ฉันด้วยนะ ฉันจะได้มีคำตอบไปบอกพ่อเขาว่าลูกสาวของเขายังอยู่สบายดีหรือเปล่า รู้ไหม ทั้งหมดหันมามองคุณนายปาร์คพร้อมกันไม่แน่ใจกับสิ่งที่ได้ยิน หมายความว่าแม่ไม่ได้ไล่คุณซูออกจากบ้านใช่ไหมครับ อินซุนชิงถามก่อนคนอื่นคุณนายปาร์คเชิดหน้านิ่ง เป็นประหนึ่งก่อนจะพยักหน้าตอบว่า ใช่ เย้ ทั้งหมดตะโกนกอดกัน แต่พวกนายต้องไปตามหนูยูอินกลับมาให้ฉันให้ได้นะ คุณนายปาร์คกำชับ แม่ครับผมรักนายยังนะครับ คุณซูรีบแย้งทำไมวันนี้คุณนายปาร์คถึงได้ไม่เข้าใจอะไรเลยสักอย่าง ฮะ ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรแกนี่แกจะรักใครก็รักไปสิ ฉันแค่อยากให้แกไปตามหนูยูอินมาให้ฉันหน่อยเท่านั้นเอง คุณนายปาร์คตอบไม่ได้มีความขุ่นเคืองใดๆในน้ำเสียง แสดงว่าแม่ยอมรับนายยังแล้วใช่ไหมครับ คุณซูทำเสียงดีใจ ก็เขาอยากพิสูจน์ตัวเองไม่ใช่หรอ ฉันก็ให้โอกาสเขาแล้วไงคุณนายปาร์คทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้ ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณนะครับ คุณซูวิ่งเข้าไปกอดแม่ของเขาคุณนายปาร์คยิ้มกว้างตั้งแต่รู้จักความรัก ลูกชายของเธอก็อ่อนโยนขึ้นเยอะ ฉันยังมีสัญญากับแกข้อหนึ่งนี่ และฉันคิดว่าแกต้องแลกสัญญานี้กับการได้รักนายังใช่ไหม คุณนายปาร์คกระซิบกับลูกชาย คุณซูคิดว่าสัญญานั้นคือสัญญาอะไร และเขาก็ยิ้มกว้างแม่ของเขา สัญญาว่าให้เขาขออะไรก็ได้หนึ่งอย่างถ้าเขายอมคบกับยูอินคุณซูกอดแม่แน่นแม่ของเขารักษาสัญญาเสมอ แต่ผม ทำที่แม่ต้องการไม่สำเร็จนะครับ คุณซูเสียงอ่อย ที่มันไม่สำเร็จก็เพราะมันเป็นเหตุสุดวิสัยต่างหาก ถ้าแกอยากจะทำให้สำเร็จจริงๆนะเหรอ แกก็ไปตามหนูยูอินกลับมาให้แม่สิ ได้ครับแม่ เราจะไปพาหนูยูอินกลับมาให้เร็วที่สุดครับ คุณซูสัญญา แม่ครับว่าแต่ฮานยูอินหน้าตาเป็นยังไงครับแม่ ที่ผ่านมาเขาเจอแต่ฮานยูอินตัวปลอมเลยไม่รู้ว่าตัวจริงหน้าตาเป็นยังไงคุณนายปาร์ค หันมาบอกกับจองมิน เป็นบริการส่วนตัวของเธอบอกให้ไปหยิบซองรูปของฮานยูอินตัวจริงที่โต๊ะทำงานให้เธอมาให้หน่อย ไม่นานบริการก็หยิบซองมาให้เธอรับมันไว้ก่อนจะเปิดซองนั้นและหยิบรูปออกมาให้ทั้งแก๊งชาเลนเจอร์ และนายยังได้ดู นี่คือรูปของยูอินไปดูซะ คุณนายปาร์คยื่นรูปให้ฮุนซูเขาดึงออกมาดู แล้วทั้งหมดก็ยืนมุงกันเข้ามาดูทุกคนพยักหน้ารับรู้ จะมีแต่ก็อูจินที่รู้สึกสะดุดกับรูปยายคุณหนูตระกูลฮานอะไรนี่เขาจำได้ทันทีว่ายายคุณหนูตระกูลฮานนี่คือใคร เห็นทีแม่คงต้องขอตัวก่อนแล้วนะ เพราะแม่เหนื่อยมากแล้ววันเนี้ย นายังถ้าวันนี้ไม่กลับบ้านจะนอนที่ห้องเดิมของเธอก็ได้นะเพราะข้าวของทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม ถึงปากจะร้ายไปบ้างใจดำไปหน่อยแต่คุณนายปาร์คก็มีน้ำใจอยู่บ้าง ขอบคุณค่ะ นายยังโค้งศีรษะเล็กน้อยเป็นการขอบคุณ ถ้าอย่างนั้นก็คงถึงเวลาที่เราต้องแยกกันแล้วล่ะ พวกเรากลับก่อนนะคุณซู และก็เธอด้วยนายยัง ว่าที่คุณนายปาร์ค อินซุนยิ้มทะเลนให้นายยัง เราไปแล้วนะคุณซู อูจินและโฮเซเดินเข้ามากอดเพื่อน ฉันขอกอดเธอหน่อยได้ไหมนายยังอยู่ดีๆอูจินก็ขอกอดนายยังขึ้นมาซะอย่างนั้น <coughs> ฮุนซูกับแอมขัดจังหวะ กอดแสดงความยินดีในฐานะเพื่อนไม่ได้เลยครับ อูจินหันมาพูดกับฮุนซู ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ ปากพูดอย่างนั้นแต่ตามองนายังอย่างเขม็ง ฉันว่าเรามากอดกันหมดนี่แหละดีกว่าเนาะ นายังเสนอทุกคนพยักหน้าเห็นด้วยฮุนซูจึงรีบนายังเข้ามากอดใกล้ อ้อมกอดของเขาก่อนที่อูจินโฮเซและอินซุน จะเข้ามากอดซ้อนเป็นชั้นๆตอนนี้ก็เท่ากับว่าทั้งห้ากอดกันกลมเป็นก้อนขนมเค้กอยู่กลางห้อง ถึงแม้การเริ่มต้นระหว่างเธอกับแก๊งชาเลนเจอร์จะไม่ได้สวยและไม่ได้ work สักเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้เวลานี้ก็สามารถพิสูจน์ให้เธอเห็นแล้วว่าแก๊งชาเลนเจอร์ไม่ได้เลวร้ายอะไรโดยเฉพาะนายผีดิบปาฮุนซูทำเป็นเย็นชาปากร้ายไปอย่างนั้นแหละแต่ความจริงแล้วดูอ่อนไหว ซะไม่มี <laughs> นายยังคิดในใจหัวเราะคิกคิกคักอยู่คนเดียว จะมีผู้หญิงคนไหนที่โชคดีอยู่ในอ้อมกอดของคนรักที่พร้อมกับ ทุกคนถึง4คนได้ขนาดนี้กันนะแถมแต่ละคนก็หล่อแบบสุดๆซะด้วย ฉันรักพวกนายจริงๆเลยนะแก๊งชาเลนเจอร์ตัวแสบ หลังจากที่แยกย้ายทุกคนต่างกลับ ขึ้นรถและขับไปยังบ้านของตัวเองยกเว้นกันแต่ซองอูจินที่ ถือรูปของยายคุณหนูตระกูลฮานติดมือออกมาจากบ้านตระกูลปาร์คหลังจากที่ทุกคนแยกกันไปเขา หันรถหมุนกลับไปยังบ้านพักริมทะเลทันที หลังจากที่ปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมด จนแน่ใจว่ายายคุณหนูฮานยูอินที่สร้างเรื่องให้กับทุกคนวุ่นวายกันทั่วหน้า คือคนเดียวกับเยบ้องยูมินที่พักอยู่บ้านริมทะเลของเขาแสบนักๆเยบ้องกล้าปั่นหัวพวกเราจนวุ่นวายไปหมดดีละชอบปั่นหัวคนอื่นดีนักคราวนี้ฉันจะปั่นหัวเธอบ้างให้หมุนเป็นลูกคางเลยทีเดียว <laughs> อูจินเหยียบคันเร่งจนมิด อยากจะเห็นหน้ายายจอมป่วนนั่นจริงๆว่าจะทำยังไงถ้ารู้ว่าทุกคนรู้เรื่องนี้แล้ว